สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องวงจรปิด WiFi รุ่น 6630ip นะครับ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาพร้อมความคมชัดนะครับอยู่ที่ 3 ล้านพิกเซลนะครับ มามีอินฟราเรดนะครับ 6 ดวง ช่องใส่ memory card นะครับตรงนี้รับรองสูงสุดอยู่ที่ 128 จิกนะครับตรงนี้ข้างๆเป็นปุ่ม reset นะครับ รุ่นนี้สามารถสั่งหมุนซ้ายขวาก้มเงยได้นะครับ มีไมค์ลำโพงในตัวนะครับ ด้านล่างจะเป็นช่องต่อสายแลนนะครับ ส่วนฝั่งข้างๆนะครับจะเป็น ช่องสายของอะแดปเตอร์นะครับ กล้องนะครับเราก็จะแถมมาด้วยก็จะมี อะแดปเตอร์นะครับกับ อะแดปเตอร์นะครับกับสายนะครับ1อัน บุ๊กน็อตนะครับ ขาตั้งนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ สำหรับนะครับวิธีการติดตั้งนะครับ ให้เราโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ นำมือถือของเรานะครับมาโหลดที่ Play Store หรือ App Store นะครับ แอป KP WiFi Cam นะครับตัวนี้เลยเป็นรูปตาสีฟ้านะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา จะมาเจอหน้านี่นะครับ หน้าลงทะเบียนนะครับ ให้เราลงผ่านเมล ผ่านเฟซผ่าน Twitter ผ่าน LINE เราเลือกลงได้เลยนะครับ แต่จะแนะนำนะครับจะเป็น ลงผ่าน LINE นะครับ จากนั้นให้เราตกลงหรืออนุญาตไปเลยครับ เราจะเข้ามา สู่หน้านี้นะครับ หน้ารายการอุปกรณ์แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราต่อกล้องเลยครับนำอะแดปเตอร์นะครับมาเสียบเลยครับด้านหลังกล้อง โอเค จากนั้นรอสักครู่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นกล้องติดตั้งภายในนะครับ
เริ่มต้นอุปกรณ์ โปรดกำหนดค่า Wi-Fi
เมื่อกล้องพร้อมใช้งานนะครับ ให้เรา ออกจากแอปก่อนนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับของมือถือเรา ให้เราไปเช็คนะครับ
TF การ์ดโปรดจัดปกติ
ใน Wi-Fi นะครับ ว่าเราเชื่อมต่อเน็ต 2.4G หรือว่า 5G นะครับการเชื่อมต่อครั้งแรก
โปรดกำหนดค่า Wi-Fi
ผมแนะนำให้เป็น 2.4G หรือ 2G นะครับ จากนั้นให้เรากลับมาที่แอปเหมือนเดิมครับ ให้เรากดเพิ่มอุปกรณ์นะครับหรือว่ารูปบวกนะครับ มุมบนนี่นะครับ จากนั้นกดเข้ามาจะเจอ ให้เราเลือกเป็น Smart Config ครับ อันที่ 2 แล้วกดขั้นตอนถัดไปครับ
โปรดกำหนดค่า Wi-Fi
ตรงนี้จะขึ้นชื่อ Wi-Fi ที่เราเลือกไว้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านตรงนี้เลย บรรทัดล่างครับ จากนั้นให้เราเริ่มกำหนดค่าเลยครับ
ได้รับข้อมูลการกำหนดค่าแล้ว กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อสำเร็จแล้ว
จากนั้นนะครับจะขึ้นนะครับเลข ID ของเรานะครับขึ้นมา ให้เรากดกำหนดครับ ให้เราสร้างรหัสผ่านนะครับของเราเอง ผมจะสร้าง 1-6 นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ขอแค่จำได้นะครับ จากนั้นกำหนดครับ กล้องจะขึ้นว่าผูกความสำเร็จนะครับ ให้เรากดเช็คดูว่าดูกล้องได้ไหม ดูได้นะครับ ให้เรากดกลับมาหน้าเดิมนี้นะครับ มาที่รูปเฟืองนะครับรูปเฟืองที่ข้างๆออนไลน์กดเข้ามา ให้เรามาตั้งค่านะครับ ตั้งค่าวิดีโอ จากนั้น เลือกคุณภาพนะครับ คุณภาพวิดีโอนะครับ ให้เราตั้งเป็น Full HD ก็ได้นะครับ หรือว่า HD ส่วนการบันทึกนะครับ 3 อย่างนี้นะครับ เราเลือกได้เลย การบันทึกสัญญาณเตือนภัยก็คือเราจะ บันทึกเฉพาะ เวลามีคนผ่านเท่านั้นนะครับ ส่วนบันทึกทั้งวันก็จะบันทึก 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนกำหนดเองก็จะมี ให้ตั้งเวลานะครับ ว่าเราจะบันทึกช่วงไหนนะครับ นี้ผมจะเลือกเป็นบันทึกทั้งวันก่อนนะครับ แล้วก็กำหนดเลย ตั้งค่าเรียบร้อย จากนั้นอีกหนึ่งอย่างก็คือตั้งเวลาครับ เข้ามาให้เรากด synchronize เวลาในโทรศัพท์เลยครับ ตั้งค่าเรียบร้อย โอเคครับ จากนั้นให้เรากลับมาหน้านี้นะครับ กดดูเราดูกล้องได้แล้ว ตอนนี้นะครับให้เรานำกล้องนะครับที่เราติดตั้งแล้ว ไปตามจุดต่างๆนะครับได้เลย โอเค จากนั้นนะครับ ผมจะมา แนะนำนะครับ วิธีการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ เบื้องต้นเลย สั่งหมุนให้เรากดมาที่ PTZ นะครับ หรือนี่นะครับ บนล่างซ้ายขวา เขาจะขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลือก ผมสั่งหมุนขึ้น นี้หมุนไวมากนะครับ โอเคอินฟราเรดนะครับเมื่อทำงานจะขึ้นมา6ดวงนะครับแล้วจะเห็นเป็นภาพสีขาวดำนะครับ แบบนี้ โอเค รุ่นนี้นะครับสามารถพูดคุยโต้ตอบได้นะครับตรงนี้เลย พูด ถือเพื่อพูดคุยนะครับให้เรากดค้างไว้นะครับเราก็จะพูดที่โทรศัพท์นะครับที่กล้องก็จะได้ยิน เสียงเรานะครับ กดค้างเลยครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ จากนั้นนะครับถ้าจะให้คนที่อยู่หน้ากล้องนะครับตอบเราให้เราเปิดเสียงพูดตรงนี้นะครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ เขาก็จะส่งมานะครับ ต่อมาสีหน้าจอนะครับตรงนี้แอปเรานะครับสามารถดูพร้อมกันได้สูงสุด4ตัวเลย อันนี้ผมเชื่อมไว้1ตัวนะครับก็จะดูได้แค่ตัวเดียวอยู่ โอเคต่อมานะครับเป็นโซนกิจกรรมนะครับตรงนี้ โซนกิจกรรมนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะบันทึกตรงไหนถ้าเป็นสีแดงก็คือ บันทึกทั้งหมดนะครับถ้าเราไม่เอาเราก็ เลือกออกได้ครับณที่นี้ผมจะ เอาทุกช่องนะครับโอเค จากนั้นนะครับการเล่นย้อนกลับนะครับการเล่นย้อนกลับนะครับให้เรา ข้างล่างนี้นะครับเล่นกลับ กดเข้ามา ตรงนี้นะครับจะเป็นเวลานะครับ เมื่อเรากดเข้ามาก็จะมีแยกออกมานะครับ เรากดเข้ามาดู
บรรทัดล่างครับ จากนั้นให้เราเริ่มกำหนดค่าเลยครับ
ถ้าผมจะเอาวิดีโอนี้นะครับให้เรามากดนะครับลูกศรชี้ลงด้านหลังนะครับผมกด1ครั้ง เขาก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับ ครับดาวน์โหลดเสร็จนะครับให้เรากดกลับมานะครับถ้าเราจะเอาไฟล์วิดีโอเมื่อกี้นะครับให้เรามาเลือกที่อัลบั้มนะครับล่างสุดเลยกดเข้ามา ตรงนี้จะขึ้นเป็น หัวข้อนะครับจะเป็นภาพท้องถิ่นกับวิดีโอท้องถิ่นนะครับภาพก็จะเก็บภาพนะครับที่เราถ่ายนะครับ จากกล้องนะครับอันนี้เป็นวิดีโอท้องถิ่นจะอยู่ในวิดีโอบัตร TF นะครับอันแรกสุดเลย
บรรทัดล่างครับ
อันนี้นะครับเป็นวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมานะครับเราสามารถ
จากนั้นให้เราเริ่มกำหนดค่าเลยครับ
แบ่งปันหรือว่าเซฟลงเป็นไฟล์ได้นะครับ
ได้รับข้อมูลการกำหนดค่าแล้ว
โอเคครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราดูได้ปกติเราตั้งค่าเรียบร้อย เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ